ครูแค่มองถามคุณว่าถ้าครูอะค่ะยังจนอยู่มีหนี้สามสิบล้าน ครูไม่มีวันทำได้ค่ะ แต่วันนี้ครูบอกคุณแล้วเป้าหมายครูคือสิบล้าน สิบล้านแรกได้ตั้งแต่ยังไม่ถึงปีแรกนะคะปีแรกไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะคะไม่อยากจะพูดบ่อย บางคนไม่เชื่อครูเคยส่งค่ะสมุดบัญชีเงินฝาก ที่เป็นเงินสดๆจากการหักทุกอย่างที่ครูมีส่งไปส่งการบ้าน มันเป็นหลักฐานเลยค่ะ ว่าครูคือคนจริง ครูของจริงค่ะ ครูไม่พูดอะไรปลอมทั้งนั้นเพราะฉะนั้นให้คุณเชื่อใจได้ว่าถ้าคุณอยากรวยไปกับครูครูเป็นคนที่บ้าดีเดือดนะคะถ้าครูได้รวยนะคะทุกคนต้องรวยด้วยครูจะหาวิธีการทุกอย่างเลยนะคะที่มัน บางคนคิดไม่ถึงด้วยซ้ำเพื่อให้ทุกคนได้รวยจริงนะคะสำหรับใครที่อยากรวยได้จริงแค่ไปคิดและพิจารณาอย่าไปคิดอะไรให้มันเยอะแยะมากมายลองวางใจเบาๆสบายๆอยากรวยก็มารวยมาลุยมาสู้ไปด้วยกันนะคะครูไม่หนีไปไหนครูจะเป็นผู้บริหารที่เป็นแบบนี้แหละบ้านๆบ้าๆบอๆแบบนี้แหละนะคะถ้าชอบจริตแบบครูก็เข้ามาถ้าไม่ชอบจริตแบบครูก็หาจริตให้เจออย่าเสียเวลากับครูเพราะมันจะทำให้คุณเหนี่ยวรั้งชีวิตเอาไว้นะคะ